ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มอีกพี่น้อง ครับพ่อแต้มพามาตาม ติดตามเลขลาวพัฒนาของเซียนขาดปัดเนาะพี่น้องเนาะ ครับเลขลาวพัฒนาเพิ่นกะแตะกอนกะมีชื่อเสียงโด่งดังอยู่พี่น้อง ครับพ่อแต้มบ่ได้ไป หาเพิ่นมื้อนี้เพิ่นโทรมาบอก นะพี่น้องเนาะก็สิเอามาลง ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งมาเบิ่งมาเป็นแนวทางนำกัน นะครับ ลาวพัฒนาเซียนขาดปัดนะพี่น้อง เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อขอฝากไว้ในแน่ครับเนาะ อ่าฝากกดติดตามไว้แน่พี่น้องเด้อกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำทางช่องตะวันพาโชค Channel นะพี่น้องเนาะ ครับนำโดยพ่อแต้มคือเก่า นะครับ อ่าพ่อแต้มพามาเบิ่งนำกันนะพี่น้องเนาะลาวพัฒนาเซียนขาดปัดนะครับ ชัดเจนนะพี่น้องเนาะ วันพุธ ครับลาวพัฒนาเซียนขาดปัดนะครับ หรือว่าลาวขาดปัดนะพี่น้อง <laughs> ครับบนล่างวิ่งรูดสี่กับหกนะครับ ระวังมานำกันนะพี่น้องเด้อสี่กับหก นะครับ ครับส่วน อาจารย์จับคู่ให้พี่น้อง จับคู่ศูนย์ ศูนย์สี่ ศูนย์เก้า หกสอง หกหนึ่ง นะครับ หกห้า เจ็ดหกนะครับสี่หกชุดพี่น้อง ถือว่าบ่หลายนะพี่น้องเนาะหกชุด นะครับแต่ว่าก็มี อาจารย์มันมีตัวเน้นให้อยู่ ศูนย์สี่ เจ็ดหกนะครับตัวเน้น ครับ แต่ว่าส่วนตัวที่บ่เน้นนะพี่น้องเด้อ เฮามักตัวใดเฮาก็พิจารณาเบิ่งเอาเนาะพี่น้องเนาะ ครับที่สำคัญก็อย่าลืมนะพี่น้องเด้อมักสอบตัวใดเฮาก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำ นะครับ ครับคอยเข้าคอยให้แตกเด้องวดนี้นะพี่น้องเนาะเซียนขาดปัดนะครับ ครับพ่อแต้มก็เขียนไว้ ตามนี้ล่ะพี่น้องพ่อแต้มก็สิ เบิ่งอยู่บ่พี่น้อง เพราะว่าพ่อแต้มบ่ได้โทรเอา นะครับเพิ่นโทรมานะครับก็เลยบ่ได้สัมภาษณ์สดก็บ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะพ่อแต้มนี้ ขอแต่ว่า ของแท้นะครับพี่น้อง นะครับคันเพิ่นบ่อนุญาตเฮาก็ลงบ่ได้ อย่างพ่อแต้มเขียนไว้นะครับน้องมื้อเช้านี่มันโทรมานะครับขาดปัดนะครับสี่กับหกนี่นะพี่น้องตามนี้ นะครับเนาะ ครับ ครับเอาแคปหน้าจอไว้นะครับเด้อลาวพัฒนาเซียนขาดปัดเนาะพี่น้องเนาะ ครับบนล่างวิ่งลูดสี่กับหกระวังนะพี่น้องเด้อสี่กับหก ครับพามาน้ำกันนะพี่น้อง ครับมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะขอให้สุขๆมันๆเฮงๆรวยๆกันนะพี่น้องเด้อกับลาวพัฒนาเซียนขาดปัดนะพี่น้องเนาะ ครับเพิ่นโทรมาหาพ่อแต้มโทรมาบอกนะครับ ครับพ่อแต้มบ่ได้โทรไปหาเพิ่นบ่ได้สัมภาษณ์เพิ่น นะครับก็บ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะ ขอให้แต่ตัวเลขเข้า นะครับ เอามื้อนี้พี่น้องวันพุธที่ยี่สิบแปดสิงหาคมสองห้าหกเจ็ดลาวพัฒนาเซียนขาดปัด บนล่างวิ่งลูดสี่กับหก ครับจับคู่ศูนย์สี่ ศูนย์เก้า หกสอง หกหนึ่ง หกห้า เจ็ดหกเน้น ศูนย์สี่ เจ็ดหกเนาะพี่น้องเนาะ ครับตัวที่บ่เน้นเฮามักเข้ากับพิจารณามึงเอาเด้อพี่น้องเด้อ ครับที่สำคัญก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำเนาะครับเนาะมักสอบตัวใดก็อย่าลืมกลับตัวนำนะครับ ครับพ่อแต้มก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนขาดปัดเนาะครับเนาะที่ได้ส่งตัวเลขแนวทางลาวพัฒนามาให้พ่อแต้ม ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะพี่น้องเนาะตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะครับ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรขอให้เขาขอให้แตกปังๆ ครับพี่น้องก็จะได้สุขๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเขามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มน้ำแดเนาะครับเนาะทางช่องตะวันพาโชค Channel เนาะพี่น้องเนาะ ครับเอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อ ที่เขามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะพี่น้องเด้อ ความเจ็บใหญ่ใดความไข้อย่าให้มีเนาะพี่น้องเนาะ ครับขอให้มีแต่โชคแต่ลาภให้ถูกหวยรวยเงินกันทุกทุกคนนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้พี่น้องเอาไปพ้อกันคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม